คือจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยภาพของอุตสาหกรรมยานยนต์ในบ้านเราตอนนี้ปีนี้น่าเป็นห่วงนะครับจากที่ ประกาศไปแล้วนะครับว่าซูซูกิต้องปิดโรงงานไปซูบารุปิดโรงงานไปก่อนหน้านั้นก็มีของทาง GM นะครับต้องบอกตอนนี้เนี่ยคือค่ายยานยนต์จีนนะครับจากนโยบายตัว
ใช่
EV 3 EV 3.5 ที่ทางภาครัฐ support นะครับต้องบอกว่ากลุ่มจีนที่เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่ามีเอฟเฟกกับกลุ่มญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะต้องบอกว่าญี่ปุ่นเองส่วนใหญ่จะเน้นทางด้านเรื่องของ ICE ของจีนจะเน้นทางด้านตัวของ EV นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย strategy ของทางสองค่ายจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องบอกว่า rare earth ของทั้งโลกเนี่ยญี่ปุ่นอยู่กับเกาหลีถือแค่ 25% แต่ 70% ถือในของจีนเพราะฉะนั้นอย่างนั้นตัว strategy BEV ยังไงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าญี่ปุ่นเนี่ยแข่งกับจีนแข่งไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นก็
อืม
ต้องแข่งในเรื่องของ ICE ในส่วนนี้นะครับก็ถ้าดูจากยอดขายที่ตอนนี้ต้องบอกว่าในเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเดี๋ยวตัวเลขเนี่ยก็เป็นตัวเลขที่น่ากลัวมากนะครับเพราะว่าจริงๆเราเพิ่งประชุมกันเรื่อง ตอนพฤษภานะครับตัวเลขเนี่ยเราลบไปเยอะมากนะครับ Toyota ลบไป 21% นะครับ Isuzu ลบไป 28% นะครับแล้วก็ตัวนิสสันลบไป 29% นะครับแล้วก็ที่เห็นหนักๆก็คือซูซูกิลบไป 80% นะครับเพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยของอุตสาหกรรมตัว production ทั้งหมดเนี่ยเราหายไปประมาณเกือบเฉลี่ย 30% นะครับผลที่ตามมาคืออะไร คือตัวของ part maker ทั้งหมดตัวนี้เนี่ยคือบางคนทำงานกัน อาทิตย์หนึ่งเหลือ3วันก็มี ช่วงก่อนนั้นของคนที่ทำฮีโน่เนี่ยหยุดสงกรานต์หยุดกันทั้งเดือนนะครับตรงนี้ก็เลยบอกว่ามันมีผลเอฟเฟกต์มาที่
อืมอืม
part maker ด้วยแล้วก็ตั้งเป้าปีนี้เนี่ยจริงๆเราตอนต้นปีเราประกาศว่าเราจะได้ปีนี้ตั้งไปที่ 1,900,000 คันจากปีที่แล้ว 1,840,000 คัน ตัวเลขที่เรามองดูถ้าภาพเป็นแบบนี้อยู่นะครับเราประเมิน forecast ออกมาแล้วเนี่ยตัวเลขน่าตกใจนะครับอยู่แค่ 1.5 ล้าน 1.6 ล้าน
อื้อฮือ
นะครับก็จะหายไปอีกเกือบ 200,000 กว่าคันนะครับจากเรื่องของ domestic consumption นะครับที่เรียกว่าหนี้ครัวเรือนเราสูงเกือบ 94% เพราะฉะนั้นแบงก์เองไม่ปล่อยสินเชื่อกลัวหนี้เสีย บริษัทโรงงานหลายโรงงานจะเห็นนะครับว่าที่ผ่านมา มีโรงงานที่ปิดตัวไปตามๆกันนะครับกระจก VMC ปิดไปโรงงานบ้านโป่งโครเมียมปิดไปแล้วก็มีอีกหลายโรงงานนะครับที่เป็น SME เนี่ยไปไม่รอดนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงมากสำหรับคนที่อยู่ในธุรกิจของชิ้นส่วนยานยนต์นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะซีเรียสมากๆนะครับต้องบอกตามตรง
อืมครับเอ๊ะแต่พอดูพวก forecast อะไรต่างๆนะครับคือจะเห็นว่าอย่างผมอ้างอิงจาก BCG แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าขึ้นมาได้ไหมโอเคนะครับเนี่ยจะเห็นนะครับว่าจริงๆโอเคพวก BEV เนี่ยมันมาแหละนะครับไอ้สีฟ้าข้างบนแท่งบนสุดนะครับมันก็สัดส่วนก็เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่เอาเข้าจริงๆปลายทางสักปี2030นะครับมันก็อาจจะไม่ได้ไกลจากนี้แหละนะครับแต่ว่าสัดส่วนมันอยู่แค่ประมาณสัก14%นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวก Plug-in Hybrid นะครับแล้วก็เนี่ยดีเซล Gasoline คือสัดส่วนความหมายคือว่าสัดส่วนเนี่ยต่อให้มันเพิ่มขึ้นแต่มันก็ยังไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น นะครับคือไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ยมันกระแสเช่นมัน hype มากเกินไปหรือเปล่า คือเราอาจจะติดตามข่าวโอ้รถ EV นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยคนในวงการเขาวิเคราะห์กันลักษณะแบบนี้เนี่ยจริงๆเรากำลังตื่นตระหนกตกใจกับภาวะแบบนี้มากเกินไปไหมครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยคือจุดหนึ่งที่เราเคยดูกับทาง Research KKP นะครับคุยกับกลุ่มเมติคุยกับทางหลายๆอย่างนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวแบบที่บอก Rare Earth ของโลกเนี่ยที่เป็นพวก NMC ตรงนี้เนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ สามารถผลิตได้ต่อปี 11 ล้านคันนะครับที่จะผลิตตัว BEV นะครับแต่ถ้าไปดูสไลด์ที่เราผลิตรถยนต์ตอนนี้เนี่ยเราผลิตอยู่เกือบ90 ล้านคัน มันจะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ของการเพิ่มขึ้นของตัว BEV เนี่ยคือในช่วงที่รัฐ support ตอน 70,000 150,000 ตรง EV 3.5 จะเห็นว่ายอดขายในประเทศไทยเนี่ยในปีที่แล้วจดทะเบียนเกือบ 70,000 กว่าคัน ถือว่าสูงสุดในอาเซียนเลย เพราะว่าเกิดจากการ subsidize นะครับแต่ถ้าบอกว่า EV เนี่ยไม่ subsidize เนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้ยอดขายก็จะลดลงมาส่วนหนึ่งนะครับก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทางเรายังมองว่าในอุตสาหกรรมชิ้นส่วนเนี่ยยังมองว่ายังไงก็ตามนะครับตัวของตัว ICE เนี่ยยังไปได้เรื่อยๆนะครับที่บอกไปเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าตลาดทางด้านตะวันออกกลางตลาดของทางด้านของตัวแอฟริกานะครับตลาดของลาตินนะครับซึ่งตลาดในประเทศที่เป็น infrastructure ยังไม่พร้อมอย่างไทยเองผมยังถือว่า infrastructure ยังไม่พร้อมนะครับเรื่องของสถานีชาร์จต่างๆยังมีไม่เพียงพอการขึ้นเขาต่างๆเนี่ยผมเลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราเองยังต้องมี ICE ไปได้อีกนานทีเดียวนะครับก็คือจริงๆก็เลยมองว่าที่เราเสนอภาครัฐไปถ้าดูจากตัวที่เราเสนอภาครัฐไปเนี่ยตัว หน้า จะเห็นว่าภาครัฐที่เราเสนอมาหน้า 11 นะครับตอนนี้ที่เราบอกไปให้เนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่อันนี้เป็นต้องบอกว่าถ้าไปในเวทีไหนแทบจะทุกเวทีนะครับพวกเราผลักดันเรื่องนี้มาใช้เวลาประมาณ 6 ปีแล้วที่ทั้ง APIC ทั้ง TIA ทั้ง สมาคมแทปมาเนี่ยเราพยายามจะมองว่าอย่าไปแบน ICE การแบน ICE เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดนะครับคนที่แบน ICE ส่วนใหญ่จะเป็นพวกยุโรปนะครับที่เขาไม่มีการผลิตรถยนต์ถ้าไปดูอุตสาหกรรมพวกบราซิลพวกเม็กซิโกพวกต่างๆเนี่ยเขาจะไม่แบนกันนะครับแต่ว่ามีช่วงหนึ่งจะเห็นว่าบ้านเราต้องการที่จะแบน ICE นะครับซึ่งการแบน ICE ตรงนี้จะทำให้ค่ายญี่ปุ่นค่ายทุกที่เนี่ยจะไม่มาที่ไทย นะครับและนี่ตอนนี้ก็คือ เราทำตัวนโยบายนี้บอกว่า 70-30 ก็คือว่าเราควรจะรักษาฐาน ICE ของบ้านเราเนี่ยให้เป็น last man standing ในส่วนตรงนี้ แล้วก็พยายามจะดึงดูดนะครับนักลงทุนต่างชาตินะครับจะเป็นค่ายยุโรปจะเป็นค่ายญี่ปุ่นจะเป็นอื่นๆเนี่ยถ้ามาลงทุนที่ไทยได้ก็จะสามารถที่จะทำให้ตัว Clean ICE ที่จะเป็นรวมถึงตัว Hybrid Plug-in Hybrid ด้วยนะครับจะสามารถเติบโตต่อเนื่องไปได้นะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทางสมาคมเราพยายามจะผลักดันนะครับต้องบอกว่า part ที่เป็นของตัว ICE เนี่ยมันมี part เกือบ 30,000 กว่าคัน แล้วต้องบอกโดยเฉพาะรถปิกอัพเนี่ย 95% ทำโดย part ที่เมืองไทยมันเกิด value add ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนที่2ก็คือเราบอกส่วนของตัว BEV ต้องบอกว่าเรื่องตัวของเรียกว่า global warming เนี่ยมันหนีไม่พ้นครับที่เราต้องไปทางตัวของ BEV แต่ก็มองว่า BEV ตรงนี้เนี่ยก็คือเรามองว่า cap ของเขาเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ 30% ถ้าดูจาก research แล้วนะครับเพราะเรามองว่าพยายามให้ไทยเป็นฐานผลิตของรถยนต์ BEV ให้ได้อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราเสนอภาครัฐไปที่จะลงทุนจีนจ่าย 70,000 150,000 ให้มาผลิตแต่หัวใจตรงนี้ต้องบอกว่า พวกนี้เนี่ยก็คือ มันมีข้อผิดพลาดอยู่จุดหนึ่งก็คือว่า part CKD เนี่ยสามารถนำเข้ามา 0% จากตัว RCEP นะครับถ้าจากตรงนี้ RCEP ที่เกิดขึ้นเนี่ย
CKD นี่คืออะไรนะครับโทษทีครับ
ก็คือตัวถังทั้งหมดสามารถนำเข้าได้หมดเลย
อ๋อ
โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีเพราะว่าเราเซ็นตัว
โอเค อือฮึ
RCEP กับทางจีนเพราะฉะนั้น
อืม
ชิ้นส่วนที่เป็นตัวถังทั้งหมดนะครับที่พวกเราถนัดดีกว่าพวกตัวถังชิ้นส่วนเป็นตัว body เป็นตัวพลาสติกตรงนี้เนี่ยคือเป็นมูลค่าถ้าพูดถึงคันหนึ่งเนี่ยมีมูลค่าประมาณ 30% นะครับซึ่งตรงนี้เราไม่ได้นะครับอันนี้สิ่งหนึ่งที่เราหายไป แต่ว่าตัวแบตเตอรี่กับตัว e-part ที่เป็น traction motor เป็นตัว DCU นะครับตัว inverter ตัว traction motor ซึ่งกลุ่มพวกนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในมือของคนไทย นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองว่า EV ที่เข้ามาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับถ้าเขาไม่ทำตัวถังอะไรต่างๆที่เมืองไทยนะครับก็อันนี้ก็
อือ อืม
คือหลายคนก็จะบอก EV ศูนย์เหรียญแต่ผมไม่อยากจะเพาะคำว่า EV ศูนย์เหรียญจริงๆมันไม่ศูนย์มันยังมีบ้างแต่ว่า ถ้าเทียบกับตัว Hybrid ตัว Plug-in Hybrid หรือตัว ICE แล้วเนี่ยคือ proportion ที่เราได้เนี่ยมันได้มากกว่าเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามเสนอให้ภาครัฐให้เห็นภาพทั้งเรื่องของ ICE เรื่องของ BEV แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของ Part Transformation ภาครัฐจะต้องช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ เราบอกเราเป็นฐานผลิตให้ญี่ปุ่นมาเนี่ยเกือบ50 กว่าปีถ้าเกิดเปลี่ยน disrupt ไปแล้วเลยเนี่ยต้องบอกชิ้นส่วนเนี่ยจาก 30,000 ชิ้นเนี่ยมันเหลืออยู่แค่ 2-3 พันชิ้น มันจะมี supply chain ที่หายไปอีกเรียกว่าค่อนข้างจะเยอะมากนะครับตรงนี้คือที่เป็นห่วงเนี่ยคือหายไปเกือบจาก 2,000 กว่ารายหายไปประมาณ874 รายที่เคยคิดนะครับ
โอ้โฮ
แล้วก็จุดนี้คือจุดหนึ่งที่เราพยายามเป็นห่วงแล้วก็พยายามให้ตรงนี้ไปใน field ที่สามารถต่อไปได้ซึ่ง อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งคนที่ไปได้ก็ไป BEV ไปหา JV ต่างๆคนที่ไปไม่ได้ก็เราก็มองว่าไปทำเรื่องของ Part of the Market นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามจะเสนอให้ภาครัฐตรงนี้อยู่นะครับ
โอเคนะครับ After Market เดี๋ยวโน้ตไว้ก่อนอันนี้น่าสนใจมากตลาดใหญ่มากนะครับแต่ว่าเอาตรงภาพตรงนี้ก่อนครับคืออันนี้เป็นข้อเสนอนะครับจากทางสมาคมแล้วก็สิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็คงเป็นประโยชน์หมายถึงว่าในทางภาครัฐในเชิงของนโยบายเนี่ยมันก็ควรจะต้องทำแบบนี้แหละแต่ถ้าผมถามอีกมุมหนึ่งแล้วกันคือในมุมของผู้บริโภคอย่างพวกเรานะครับคือต้องยอมรับว่าหลายๆคนเนี่ยพอไปใช้ EV แล้วเขาติดใจเหมือนกันนะครับคุณพอนะอันมันมีอยู่บางกลุ่มอยู่เหมือนกันแต่ว่า ความหมายความถามก็คือว่าเอ๊ะมันมีเหตุผลอะไรที่มันต้องเป็น combination แบบนี้ในมุมผู้บริโภคเช่นมันต้องมีรถน้ำมันบ้างมันต้องมีรถ BEV มันต้องมีไฮโดรเจนมันต้องมีอะไรหลายๆอย่างมันมีประโยชน์อะไรในมุมของภาพรวมๆนะครับเพราะว่าคือถ้าสมมุติว่าตัวรถ BEV มันดีมาก ก็มันอาจจะไปทางนั้น 100% ก็ได้แล้วคนที่เหลือก็แค่ต้อง ไม่อยากใช้คำนี้คือต้องดิ้นรนแล้วก็ปรับตัวให้ตัวเองอยู่รอดไป แต่ว่าคุณพอพยายามจะบอกว่ามันควรจะต้องมี combination มันมีประโยชน์ยังไงได้บ้างครับในภาพรวม
คือถ้าพูดถึงตัวของไอ้ยานยนต์ไฟฟ้าตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือส่วนใหญ่ที่ใช้กันเนี่ยจะเป็นรถยนต์คันที่สอง จะไม่ใช่คันหลัก
อ๋อ
เพราะว่าถ้าคันหลักเนี่ยคือต้องบอกว่าถ้าคนที่ใช้ประจำถ้าคุณอีกใช้ประจำเนี่ยต้องขับไปนู่นขับไปพัทยาขับไปหัวหินขับไปไกลๆเนี่ยผมมองว่าไม่เหมาะนะครับแต่ถ้าเป็นออฟฟิศ
ครับ อืม
ที่จาก location หนึ่งไป location หนึ่งแล้วกลับมาเนี่ยตอนนี้ผมว่าเหมาะมากเพราะว่าหนึ่งคือน้ำมันไม่ต้องเสียนะครับต้นทุนจะถูกเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าตัว BEV เนี่ยจะเหมาะกับบริษัทที่เรียกว่าสำนักงานที่ไปจาก location หนึ่งกับ location หนึ่งที่ fix location นะครับตัวนี้จะค่อนข้างมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับต้องบอกว่า ถ้าไปถามแต่ละกลุ่มเนี่ยจะเห็นภาพเลยนะครับว่ากลุ่มที่ใช้รถที่ไปเป็นประจำกลับมาเนี่ยทุกคนจะชอบเรื่องของตัว BEV แต่ถ้าที่จะขับเป็นไปเดินทางครอบครัวต่างๆเนี่ยเลยแล้วมองว่าทุกคนยังมองว่าไฮบริดเอ่ย plug-in hybrid เอ่ยหรือว่าเป็นต่างๆเนี่ยจะเป็นคำตอบที่มากกว่านะครับต้องดูว่าจริงๆแล้วตัว infrastructure เราในบ้านเราเนี่ยมันยังไม่พร้อมนะครับเหมือนกับต่างประเทศทั่วโลกเหมือนกัน infrastructure ตัวนี้ยังไม่พร้อมเพราะฉะนั้นเราเลยมองว่า ตัว ICE ยังไม่หมดโลก นะครับเพราะฉะนั้นมันยังมี demand ที่ยังต้องใช้อยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยมองว่าถ้าเรามี demand แล้วเนี่ย แล้วเราเป็น last man standing ของตัว ICE บวกด้วย Hybrid บวกด้วย Plug-in Hybrid เนี่ยคือมันจะสร้าง value add ให้กับ ในอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์ในไทยได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับอันนี้ต้องบอกตามตรงเพราะว่าเราพยายามผลักดันตัวนี้ให้เป็น last man standing ให้ได้ เพราะว่าจุดนี้เองเนี่ยอายุของรถโดยเฉลี่ยที่บอกไปเนี่ยยังมีอายุอีก ยังมีอายุที่คุยกับญี่ปุ่นเนี่ยอย่างน้อยอีก10ปี15ปีเนี่ย ICE ยังอยู่ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราควรจะ เรียกว่า เรียกว่ากอบโกยตัวผลประโยชน์ที่ให้มากที่สุดแล้วค่อยๆผันตัวเองไปในธุรกิจอื่นเราจะมีเวลาเรียกว่าผันตัวเองไปทำเรื่องธุรกิจอื่นๆได้นะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ให้ ภาครัฐเห็นภาพตรงนี้นะครับ